โอ้โคตรมันน่ะใครมาครับจานเด็กผี ขยี้ก่อนเกมเรอัลยูไนเต็ดเจอกับลิเวอร์พูลพี่จะบอกงี้นะว่าตอนนี้เด็กลิเวอร์พูลเขากำลังฝันนะครับกำลังคิดนะครับกำลังเพ้อนะครับว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลกูเนี่ยจะไปสร้างปาฏิหาริย์ที่เบอร์นาบิวว่ะเฮ้ยกูจะไปยิง สี่ห้า เมตรใส่มาดริดที่บ้านเลย เอาเย็ดเคนะครับละเมอเพ้อพกกันใหญ่นะครับแต่ดูปากพี่นะฝันเปียก <laughs> ฝันเปียกเหรอวะ พี่ถามเองฝันเปียกอยู่หรอ นั่นคือเบอร์นาบิวนะเฮ้ย <laughs> นะครับผมพี่บอกให้ตรงนี้นะอ่ะถ้าแบบกลางๆเอาแบบจริงๆนะเอาแบบไม่เกรียนนะอาจจะมีปาฏิหาริย์ได้เหมือนกันนะถ้าสมมติว่าในเกมคืนนี้เล่นในแอนฟิลด์ไม่แน่เพราะอะไรเพราะเหมือนปีที่ลิเวอร์พูลเจอบาร์ซ่าแล้วโดนบาร์ซ่ากดในแคมป์นู สามศูนย์ เนี่ยแล้วลิเวอร์พูลมาเอาคืน สี่ศูนย์ ในแอนฟิลด์อ่ะเอออันนั้นอาจจะเป็นได้แต่มันมีเหตุปัจจัยอะไรครับในว่าในแอนฟิลด์เนี่ยมาดริดเขายังไม่กลัวเองเลยน้อง ขนาดเขาให้เองเนี่ยต่อให้เองยิงสองลูกก่อนด้วยอ่ะเขายังกระเบิดถังขี้เองห้าลูกเลยเขายังไม่กลัวเลยเขาเล่นบ้านเองเขายังไม่กลัวเลยเขาระเบิดสตูแหกเลยห้าเมตรแล้วนี่เล่นในบ้านเขาเองคิดสภาพดูแล้วกันเขาจะกลัวเองหรือเปล่าล่ะอย่าไปคิดนะว่าเองจะแบบเอ้ยจะไปเอ่อจะไปแบบว่ายิงสี่ห้าเมตรอะไรเงี้ยอาจจะสี่ห้าเมตรก็ได้แต่ว่าเป็นมาดริด <laughs> อาจจะเป็นมาดริดแทนนะและเองปลอมเนี่ยแพ้บวยมาด้วยโอ้โหเย็ดเคที่บอกเลยนะคือมันเป็นศักดิ์ศรีของมาดริดด้วยนะคืออารมณ์เขาคือเขาตัวใหญ่อะอันนี้พี่พูดตรงเลยนะเขาตัวใหญ่ในรายการนี้เวลาเขาเจอใครเขาไม่มีเหตุผลจะต้องไปกลัวใครเลยครับเพราะอะไรมึงดูแชมป์มันสิมันคือราชันคำว่าราชันเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าพูดเท่ๆนะมันคือราชาแห่งยุโรปเพราะอะไร ยู ซี แอล มันคือสิบสี่สมัยอ่ะมันเล่นกับใครมันตัวใหญ่กว่าเขาหมดครับในรายการนี้มันไม่กลัวใครอยู่แล้วเพราะมันถือว่ามันเหนือกว่าใครเพื่อนเข้าใจไหมฮะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยเจอลิเวอร์พูลเขาจะฝ่อไอ้ไอ้ที่ฝ่อพี่ว่าน่าจะเป็นพวกเองอ่ะจริงๆเพราะอะไรเพราะเจอกี่รอบต่อกี่รอบเองก็โดนมาดริดเนี่ยตบทุกรอบ ตบแบบไม่เลี้ยงเลย ตบคว่ำเลยทุกครั้งนะว่าจะเป็นนัดชิงนะรอบคัดเลือกนะชิงสองรอบก็โดนตบแล้วคิดสภาพอยู่นะไอ้ที่โดนตบในอดีตเนี่ยนั่นคือในชุดที่เองแบบ peak ๆเลยนะลิเวอร์พูลอ่ะชุดแบบ peak ๆชุดแบบ top form ตอนนั้นยังมีมาเน่ด้วยนะเข้าใจป่ะ แต่ชุดในฤดูกาลเนี้ยมันไม่ได้แข็งแกร่งเท่าชุดนั้นเลยด้วยซ้ำและเองคิดว่าชุดเนี้ยของเองจะไปสู้มาดริดได้เหรอคือคำตอบมันบอกพวกเองอยู่แล้วว่าว่าเองไหวไหมสู้ไหวไหมตั้งแต่ในแอนฟิลด์แล้วเขาระเบิดเองเนี่ยนะในบ้านเลยห้าเมตรเนี่ย คิดว่าเขาจะกลัวเองหรือไงนี่ในบ้านเขาเลยมันอยู่ที่ว่ามาดริดเนี่ยจะเผาให้เองหรือเปล่าลุ้นอย่างเดียวนะว่ามาดริดเนี่ยจะยิงขาดไหมถ้าถามพี่ว่าเฮ้ยจาน เกมคืนนี้สกอร์เท่าไหร่อะไรยังไงใครชนะพี่บอกตรงนี้นะลิเวอร์พูลอย่างเก่งเลยนะอย่างเก่งเลยเสมอได้อาจจะบุกไปยันเสมอได้ครับแต่ถ้าอย่างหยาบเลยนะพี่ว่าเองเนี่ยอาจจะโดนสองเม็ดพี่ว่าถ้าสองเม็ดมาดริดอาจจะแบบว่าแม่งพอแล้วว่ะแม่งกูเมื่อย <laughs> กูเมื่อยพอแล้วเพราะอะไรเพราะว่าเฮ้ยกูเอาเวลาเก็บตัวไปเล่นบอลลีกดีกว่าว่ะแม่งนะสองเม็ดก็พอแล้วเพราะถ้าสองเม็ดปุ๊บเนี่ยสกอร์รวมมันก็เจ็ด เจ็ด สองอ่ะมันก็ขาดขาดกระจุยแล้วครับฉะนั้นมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรจะไม่ลงลงแรงหรือว่าไปขยี้ไปอะไรให้มันเยอะแยะนอกจากว่ามาดริดเนี่ย เอาสะใจนะกดแม่งทั้งสาม สี่ ห้าเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเอาให้แบบว่าอายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่แน่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามันเล่นในเบอร์บิวไงมันมีอย่างเดียวคือมาดริดจะยิงขาดหรือไม่ขาดครับอันนี้เป็น choice ที่มาดริดจะเป็นคนเลือกเองส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยเลือกได้อย่างเดียวคืออย่างเก่งคือเสมอครับแค่นั้นนะครับเองจะไปเหมอหรือเองจะไปโดนเขากดยับอ่ะเองก็เลือกเอาแล้วกันอ่ะมีอยู่แค่สองทางเนี้ยแหละนะสำหรับลิเวอร์พูลอ่ะนะครับผมเออมีแค่นั้นหรือถ้าให้ดีเลยนะเอาแบบเฟี้ยวๆเลยนะเอาแบบจับจ้าบเลยนะ พี่อยากให้เองเนี่ยนะบุกไปยิงมาดริดก่อนสักสองลูกนะอยากให้มาดริดปล่อยให้เองยิงสักสองลูกก่อนนะศูนย์สองและมาดริดเนี่ยยิงอีกทีหนึ่งห้าเม็ดอีกที <laughs> ตับจบด้วยห้าสองอีกนะมึงเอ้ยโอ้โคตรมันน่ะนะใครมาครับจานเด็กผี <laughs> โคตรมันนะพี่บอกเลยถ้าจบด้วยห้าสองเนี่ยแม่งโคตรมันจริงๆนะสุดยอดเลยอ่ะ <laughs> หวยที่ต้องรีบแทงให้ไวนะอาจจะออกเลขเดิม <laughs> อย่าไปกระตุกหนวดราชันเขาล่ะเดี๋ยวเขาเนี่ยจะโมโหและระเบิดถังขี้เองอีกห้าเม็ดนะเฮ้ย <laughs> ระวังไว้ให้ดีนะครับอย่างที่พี่บอกว่าถ้าเองไปเอาเสมอเนี่ยเองอาจจะไม่อายกลับมาครับอย่างน้อยยังโอเคกูก็ไปแบบมีศักดิ์ศรีด้วยกูไม่แพ้เออเหมอก็ยังดีวะแต่ถ้าเองจะไปแลกหมัดกับเขาอะระวังอายนะพี่บอกก่อนนะอย่าหาว่าจารย์บีไม่เตือนนะเพราะอะไรเด็กผีเนี่ยเขารอกันอยู่เยอะเลยว่ะ <laughs> รอกันอยู่ลืมรอกันอยู่เพียบคอนเทนต์นี่กองรอไว้เลยนะเตรียมเสิร์ฟให้พรุ่งนี้เลยนะครับผม <laughs> เอาโมโหบาซ่าอยู่ด้วยแม่งบาซ่าแม่งทำคะแนนในลีกทิ้งห่างเกือบจะสิบแต้มมาเนี่ยนะแต่เนี่ยเขาอาจจะโมโหอาจจะเอาเองมีที่ระบายอารมณ์อะนะใส่ยับเลย <laughs> ใส่ยับใส่ไม่ยั้งเลย <laughs> คอนเทนต์ของเองเนี่ยเดี๋ยวตามมาอีกเรื่อยๆเรียงเรียงเยอะๆนะเด็กผีเขารออยู่เพียบ <laughs>